เอ้า อะไรกันเนี่ย เมื่อวานนี้ผมส่งใครไป <laughs> แล้วเมื่อวานนี้ผมส่งใครก่อน จำไม่ได้ละ เออ มีคนโดนแบนไปหนึ่ง โรงเรียนประถมมิดวิช แต่เล่นไปเล่นมาผมว่าเนเมนี่เป็นตัวที่แบบค่อนข้างดีนะ มันถ้าเกิดหาจังหวะดีๆได้อะ หาจังหวะตีแบบแม่นๆ สวัสดีครับดาไว้ เฮ้ย balance เหรอ โอ้ มาถึงผมเจอคนตึงเลย ข้างหน้ามีซอมบี้นะดาไว้ระวัง ทำไมเขาจุกตึงขนาดนี้กัน ทุกเกมเลยเหรอ หนึ่งทีครับดาไว้ อุ้ยไม่โดนได้ไงเมื่อกี้ หนึ่งทีครับดาไว้ ตีครับผม เนี่ยถ้าอยู่มุมเดียวยังไงก็โดนอ่ะมันเป็นมุมที่แบบ ไม่รู้จะไปเล่นไหน เออไม่รู้จะไปเล่นไหนดีวิ่งออกก็ไม่ได้ เครื่องนี้มีคนปั่นครับ อะไรซอมบี้ หนึ่งที รอยเท้ารอยเท้ามา balance ทุกคนเลยเหรอ balance กันทุกคนเลยเหรอ เอาเครื่องไป ทางประตูก่อน เฟิงหมิน หนึ่งทีครับเฟิงหมิน โดนรัวๆหนึ่งเจ็บ ตีครับผม หนวดยาวเกินโดนทุกดอก <laughs> หนวดผมยาวครับผมไม่นะกลับมาไม่ทัน <laughs> เกมหน้าก็ได้คุณผมอยากเล่นเนเมบ้างละ เฮ้ย ซอมบี้เฝ้าเครื่องหน่อยเร็ว เครื่องจะเสร็จละ ลงไปด้านล่างไหมนั่นไงซอมบี้เจอใคร เดี๋ยวผมพังเครื่องไว้ก่อนเนาะ ทำดีมากครับเจ้าซอมบี้ พันสามเลย หนึ่งทีครับผม คนนี้เนียนเกิน เนียนเกินปุยมุย หนวดเรายาวมาก ปีจ้า ตีมั่วตีซั่วไปก่อนเราอะ ฟาดงวงฟาดงาไปก่อนครับเราอะ เกมที่แล้วหนวดสั้นสองเมตรตีไม่ถึง ด่านนี้มันเล่นง่ายครับคุณแต่ถ้าเกิดโอ้ยเครื่องเสร็จเลยเหรอ เครื่องไหนเสร็จอะด้านบน ด่านนี้เล่นง่ายครับด่านสวนโรยลามันเล่นยากนะความคิดผมอะ ผมไม่ค่อยชอบด่านนั้นอยู่แล้ว มีรอยเท้าแถวนี้ด้วย โดดลงไปเหรอแต่ไว้อีกแล้วเหรอ แต่ไว้ ขนมไดโนเสาร์ เอ้าไม่มีทางเข้าเนี่ย คนที่มาช่วยอยู่ไหน หนึ่งทีครับผม เฮ้ย เขาวนเข้านี่เลย เอ้าไม่โดนหรอเมื่อกี้เต็มเต็มเลยนะ ไม่โดนได้ไง งงแป๊บ ต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเรา ต่อหน้าต่อตาเราไม่โดนได้อย่างไรงง อุ้ยโอ้โหเนี่ยพลาดตัวไปเลยอ่ะทำไมไม่โดนนะ แปลกๆไหม เอาอยู่มุมนี้ยังไงก็โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่มุมนี้ยังไงก็โดน <laughs> ออกไม่ได้ เฮ้ยผมว่าคนนี้แปลกๆคนนี้เขามีสเต็ป คนนี้เขามีสเต็ปของเขาพังเครื่องก่อนครับ แล้วก็ล็อกเครื่องไปเฮ้ยซอมบี้เจอใคร ผมเดินเลี้ยวขวามา มันมีคนวิ่งไปช่วยให้ หนึ่งทีครับผม มัวแต่เล่นกับซอมบี้เราสวัสดีครับคุณรักซิกทีวี ตี โยกซ้ายโยกขวาก็ไม่ได้ช่วยหรอกนะ บอกเลย ไม่ต้องโยกจ้า แขวนครับผม ด่านนั้นที่จุกเด็กมันเยอะวนสบายใช่ครับผมผมไปเล่นไมเคิลแทงมาได้แทงสองคนเก็บสี่อ๋อแขวนสองแทงสอง เพราะว่าเขาเกรงกลัวไงเขากลัวแบบกลัวโดนแทงเขาก็เข้าตู้ เข้าตู้ก็โดนแขวนอยู่ดี ใช่ปะล่ะ เราช่วยกันแล้วครับผม เอ้ยปั่นเสร็จเลย เอาเรื่อง ตีอุ้ยไม่โดนเอาแล้วอยู่ด้วยกันสองคนอย่างนี้ยังไงอะ หนึ่งทีเลย ตี ตีทิ้งตีขว้างอะเราอะ ตี ไม่มีที่จะเล่นอะอยู่ในเนี้ยอยู่ในนี้ไม่มีที่จะเล่นนะ ทางไม้ก่อน เฮ้ยมีคนฉีดยา มีคนเล่นของ แขวนนะครับผม อีกาทำงานแสดงว่ามีคนตรงนี้ เครื่องจะเสร็จแล้วเอาไงดี ปล่อยเครื่องก่อนเนาะ เฮ้ยโอ้โหวิ่งมานี่เลย หนึ่งทีครับผม ชงหมิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนฮิวเพลิน เพื่อนฮิวอยู่ลากมาทำไม ต่อย <laughs> ออกหมัดเลยแล้วกัน balance landing โอ้โหผ้าถุงเราปิวเลยเมื่อกี้ ผ้าถุงเราปิวเลยจริง เฮ้ยไปโดน ตีครับผม ปล่อยพลังไป แล้วซอมบี้เราไปอยู่ด้วยกันเลยนะแบบไล่คนเดียว ไล่คนเดียวกัน เป็นไปได้อย่างไร แถวนี้มีคนเอ้ย ทำอะไรตรงนี้ ทำอะไรครับตรงนี้ เดินแบบ slow slow เอ้ยไม่ได้ ต่อย ต่อยแรงมากเลยเมเฮ้ย จู้ยังไงของเขาเนี่ย เฮ้ยโดนไม้เฉย ต่อยครับผม ต่อยหน้าเสาเลย เสร็จอีกหนึ่งเครื่อง รัวๆ เอาไปแล้วสองคน เฮ้ย อยู่ด้วยกันนะครับสองคน เขาอยู่ด้วยกันเลย เอ้า ทางนี้ไปไงเนี่ย ยังปั่นอยู่ เฮ้ย โอ้โห ปั่นไม่สนอะไรเลย ถามจริง ทำแบบนี้ได้ไง ต่อยเลยแล้วกัน แอลเดาไว้ก่อนไหมเดาไว้ให้ได้อยู่ด้านล่างนะ หนึ่งทีครับเดาไว้ โดนรัวๆครับเดาไว้ โดนแน่นอนครับเดาไว้ ลายนี้ เขาอยู่ด้านบนหัวเราอ่ะอีกคนนึงเนี่ย เนี่ย ซอมบี้ไล่อยู่เนี่ย แต่ขึ้นยังไง แขวนครับผม ขึ้นไปดูก่อน ซอมบี้ไล่ไปไหนแล้ว วิ่งไปนู้นละ นึกว่ามาปั่นต่อไม่ใช่ เฮ้ยทำไมเขาวิ่งเป็นวงกลม เฮ้ยทำไมเขาวิ่งอยู่ตรงนี้ อย่าบอกนะท่อเกิดตรงนี้คือใช่ เฮ้ยท่อเกิดตรงนี้ คนนี้โปร <laughs> โอ้โห โปรเนียน โปรเนียน ไม่มีความเนียน ถ้าวิ่งวนอย่างนี้ วิ่งตรงนี้ผมรู้เลยว่าไม่ใช่ เห็นไหม โปรมันเยอะเกมเนี้ย คนนี้โปร ผมว่าอยู่ เฮ้ยทำไมเขาวิ่งวนตรงนี้วะ ถ้าท่อเกิดตรงนี้ก็ใช่เลยแหละ
วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย